17 สิงหาคมดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์นะคะ เวลา 2 ทุ่ม 46 นาทีจะส่งผลอย่างไรต่อ 12 ราศีก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดใจให้แม่หมออั้มธรรมะธาโรต์ด้วยนะคะ เริ่มต้นลัคนาราศีแรกเลย ก็คือชาวสิงห์นั่นเองนะ เมื่อดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์เป็นภพของตนุก็คือตัวตนของเขาต้องบอกเลยพละกำลังมาเต็มนะ มีโอกาสมีชื่อเสียง มีความโด่งดัง มีอำนาจมีบารมีสูงมากๆ ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีกันหรือราศีกันต้องบอกเลยช่วงเวลานี้ อำนาจบารมีมาและจะส่งผลให้คุณมีการเงินที่ดีด้วย มีโอกาสร่ำรวยจากอำนาจบารมีของตัวเอง ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีตุลหรือราศีตุลนะต้องบอกว่าช่วงเวลานี้มีเพื่อนดีนะเพื่อนมีอำนาจและตัวคุณเองก็มีอำนาจนะมันเหมือนกับพากันยิ่งใหญ่นะต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีพิจิกหรือราศีพิจิกนะต้องบอกเลยผู้หลักผู้ใหญ่ค่อนข้างอุปถัมภ์ค้ำชูมีโอกาสเหลือเกินว่าจะมีบ้านที่ดินทรัพย์สินเพราะอำนาจบารมีของตัวเราแล้วก็ต้องบอกว่าครอบครัวก็ เขาเรียกว่าอุปถัมภ์ค้ำชูสนับสนุนช่วยเหลือด้วยนะ ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีธนูหรือราศีธนูนะต้องบอกเลยว่าวาสนาสูงมากช่วงเวลานี้ มีโอกาสที่จะมีคนเคารพนบนอบนะมีคนเคารพเลื่อมใสศรัทธาคุณมากๆเลยทีเดียวนะต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีมังกรหรือราศีมังกรนะต้องบอกเลยว่าช่วงเวลานี้นะถ้ายิ่งดีคิดดีพูดดีทำดีอยู่ในศีลในธรรมศัตรูจะแพ้ภัยไปเองสู้อำนาจบารมีคุณไม่ได้นะในขณะเดียวกันต้องบอกว่าศัตรูก็มีโอกาสที่จะยิ่งใหญ่เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นแล้วคิดดีพูดดีทำดีเข้าไว้จะปกป้องคุณจากภัยอันตรายและศัตรูทั้งปวงนะต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีกุมหรือราศีกุมนะต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะมีคู่หรือว่ามีคู่ครองที่ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่นะยิ่งใหญ่มีวาสนามีบารมีเป็นคู่ที่ส่งเสริมให้ชีวิตของคุณดีมากๆแล้วยิ่งใหญ่มากๆด้วยนะมีเขาเรียกว่ามีคู่และส่งเสริมให้ชีวิตคุณมันแบบดีขึ้นกว่าเดิมปังขึ้นกว่าเดิมเป็นคู่ที่เขาเรียกว่าพากันรวยพากันปังพากันเฮงเป็นคู่ทรัพย์คู่สินคู่บารมี ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีมีนหรือราศีมีนนะต้องบอกว่าคุณมีโอกาสที่จะได้โชคฟุกๆได้โชคได้ลาภแบบไม่คาดฝันไม่คาดคิดนะหรือได้มรดกนะหรือเดินทางไกลแล้วได้โชคได้ลาภได้สิ่งดีๆเข้ามานะคะต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีเมษหรือราศีเมษต้องบอกผู้หลักผู้ใหญ่รักมากมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะมีโอกาสมีชื่อเสียงโด่งดังได้อยู่ในตำแหน่งที่ดีนะมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ค่อนข้างดีนะ ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีพฤษภหรือราศีพฤษภต้องบอกว่าช่วงเวลานี้การงานค่อนข้างมั่นคงมีโอกาสจะได้รับการโปรโมทด้วยเช่นเดียวกันต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีเมถุนหรือราศีเมถุนต้องบอกว่าช่วงเวลานี้โชคลาภมารัวๆมาเด่นๆเลยทีเดียวนะสุดท้ายค่ะชาวลัคนาราศีกรกฎหรือราศีกรกฎช่วงนี้คิดดีพูดดีทำดีจะดีต่อคุณนะคะ